สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยว เรามาดู ที่กำลังฮิตกันอยู่เลยนั่นก็คือต้น มอนเตล่าใช่ไหม พูดถูกป่ะ มอสโตเรล่าชีสใช่ไหม ต้นนี้นะครับต้นญาญ่าไม่มีอะไรมาอวดเฉยๆนะครับวันนี้ วันนี้ได้สมาชิกใหม่หนึ่งใบครับเห็นไหมเอ่ยใบมันเป็นไง ใบใหม่ ออกมาแล้วนะ ดูนี่ดูความแปลกของมันนะเดี๋ยวให้ดูความแปลกของมันก็คือ เห็นรากไหมครับเห็นรากไหมเอ่ย รากมัน จุ่มเข้าไปในน้ำเห็นหรือเปล่าเอ่ย นะ โอเค วันนี้มาอวดเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าซื้อไอ้ตัวต้นนี้สวยไหมสวยไหมสวยไหม ใบใหม่มาแล้วนะครับ โอเค นะ ต้องลากันไปก่อนนะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยมา บอกในส่วนของ ตัวอื่นๆนะ วันนี้จบกับต้น มอสเตอร่าชีสนะครับไม่ใช่มอนเตล่าใช่ไหม ใครพูดชื่อถูกนะครับพิมพ์มาด้วยนะมันคือต้นญาญ่า <laughs> ใช่ไหมไม่รู้โอเค เราวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าบ๊ายบาย สวยไหมเอ่ย